32 32
ให้เราเฮ็ดให้สักก้อนค่ะ
73
คอยเบิ้งคอยเบิ้งตัวเลขเด้อพี่น้อง
73 73 04 40 46 74
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์
94 นี่ละ
ได้แล้วบ่
แม่น
ตัดแล้ว
กันออกมาแล้วบ่ครับ
นี่
มาเจ้ามาเบิ่งน้ำเล่า
นี่
หนึ่งรถผู้มัก
15ไม่ได้บาดใดตัวหนึ่ง เอาว่องเอาบัดนี้ผู้มือเทียง
ไหน ใส่บาทนี่ อยู่จุ่มพี่กับแม่นอีกว่ะ
แมน
เฮ้อก็ไปยายกันอยู่หลายหมอง เป็นตะไล่ตาเป็นตะเลื่อมอีหลี
อัน ให้ตัวเขียนใช่ไหมดู
อันแล้วคุณยายอันคุณยายจุดนี่คือตัวใดนี่ตัวสีซื่อบ่
ชุ่ม ตัวเฮาสิซื้อ
โอ้ตัวสีซื่อตัวสีนัก
จ้า
บัดนี้เฮาหลอกเอาหมด บ่คุณยาย
อันซุ่มนี่ซุ่มนี่กับแม่นซุ่มนี่ล่ะ
โอ้คัดออกมาแล้ว
คัดออกมาแล้ว
ยายคือมาติ๊กอยู่พี่นะมันคือมีอยู่เกียร
มันอยู่นี่
3นี่เด็กเกียร3ยายติ๊กแล้ว
โอ้ว่าเห็นลืมค่ะ
เกียร 4เกียร4ยายกับติ๊ก
ลืมค่ะ อยู่ทางนั้นมีไปบ่ท่านได้มี
อยู่ทางนี้ติอยู่ทางนี้บ่ทันได้มี
บ่ท่านได้มี นี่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 บัดได้แท้
เออนี่เด็
เอาตีไว้ซะ
มาติ๊กอยู่พี่ซะอย่ามาติ๊กตัวมองมันสิวิน
เอา วงกลมไว้โลดให้ตัววงกลมเลย
เอา ติ๊กไว้แล้วก็15หรือ16ที่ติ๊กอยู่ทางนี้
ใจ
เนี่ย
ตาพ่ออยากดีได้บ้าน
นี่มาติ๊กไว้
โอ้15 15
15บ่ เอา15มันมีบ่อยู่ทางนี่เบิ่งก่อนนี่เด้ เราบ่เห็นอยุดมองเราดึงออกมาแล้วเรามัด
นี่ล่ะก็สิได้เงิดเจ้าของนะ
โอ้
<laughs> งวดที่ผ่านมาหั่น
เงือดบ่บาดนี่
โอ้จะแม่นเงือดไหลกันยังวะ
เงือดตัวติกแล้วว่าเอาเนาะข้าม
วันนี้ว่ามันบ่ลืมแล้วล่ะว่ามันเบิ่งได้หมดทุกตัวอยู่
เด่ น 3กับ 8บอกคุณยาย
แม่น
เด่น3กับ8
เดือน3เดือน8เพื่อกอดข้อกันมาเลย8กับ3งวดนี้
ห้องหมู่เพิ่นเรียนจังได ได้ยินว่า
หมู่เพิ่นบอก
เพิ่นมีหยังเพิ่นว่าหยังมา
โอ้ยก็ไป สุรุสุย่างหั่นล่ะคุณยาย จักเพิ่นไป จำบ่ได้ เอาเดี๋ยวลอก ตัวเลขคุณยายก่อน หลักสามมี หลักสามมี32 31ราคามี5 8
มันก็เป็นของธรรมดาละเด้อพี่น้องเอ้ยมันก็สิมีเข่าแน่หลุดแน่นะครับแต่ว่าของ คุณแม่ไหมนี่บ่แน่นะครับห่างๆค่อยมากเท่านึง นะครับนอกนั้นก็มีแต่คำว่าเข่า ก็เลยอยากมานำเสนอให้พี่น้องได้เห็น
ว่างหันตัวเลขอันมันบ่หลุดนี่เนาะคนหลุดเอง
ตาม
ครับคนหลุด
<laughs> คนผ้าหลุดเอง
คนหลุด
89ก็มี64ก็มีแหม่ แต่ว่าบัตรสิมาตัดเอาเป็นหยังคือบ่ขีดเอามาสันนี่
นั่นแล้ว
บรรหาเลขออกแล้วเฮ็ดน้ำมูพุ่นแล้ว
บ่
ว่ามันถึก อยู่อันนนสมบูรณ์
ครับ
<laughs> ไปรุ่นอยู่พุ่นบ่
เออเมื่อนั้นไปนอนนี่ใหญ่ เอาใบบินมาเบิ่งบัดนี้บ่มีจักตัวให้โอ้
<laughs>
ย
ว่าเจ้าของ
ว่าเจ้าของถือ
ก็ว่ามันเอาคักแล้วที่
บัดห้าเอาล็อกไงมาเบิ่งโอ้ยมันละเป็นจังซี่บ่ะ เรียกว่าหลุดล็อกคนหลุดล็อกเอง
เอ้า73ขึ้นหลายเทียแต่น้องเขียนผิดแล้ว
มันก็เป็นจังซั่นตัวแม่เปลี่ยนจังซั่นที่เป็นหยังคือเป็นจังซั่นเงือเจ้าของก็ท้อกัน หน้าที่สิถือแล้วนะมันเป็นจังซั่นบัดนี้
16
เรียกรักก็แต่มันมาดีจ้า
76บตกดอกที่เนาะตกตั้งแต่73 2เที่ยงน่ะ เขียน72ก่อน บาทนี้ วงกลมโตเด่นบ่ อันจุดไว้คือตัวเด่นมันบ่คุณยาย
แมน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  แมน
วงกลม 73
พี่น้องอย่าเพิ่มไปใส่เด้อเบิ้งตัวเราวงกลมก่อนนะครับ
15 เอาพี่น้อง FC เพิ่นไปใส่หมดบ่นี่ ฮะ เอา15ไปใส่คุณยายคือไปเห็น15
เพิ่นค่าเจียวเขา
เอาว่าแม่นตก15ติ
คือบอกกันอยู่สันเฮ้อบางหัน คือบอกสู่กันฟังอยู่สัน
15 ตัวนี้ดิ
ทั้งสั้นเหลียว
โอ้ย เห็นแล้ว15 74 14
นะเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านนี้แม่ไหมเรามั่นใจนะครับเราเอาหมดเลย
46
รับรองว่าบ่พลาดงวดนี้
40
ว่าจะมันสิบ่พลาดแล้วล่ะ
04
มันเป็นมากไปเมดแหม่
94
มักไปหมดติ
อ่ะ นี่ละที่ตัวเด่นที่วงกลมไว้
เก้านี่ก็มักแห้งคือกัน
นี่เอาให้คุณยายตรวจดูบานเนี่ย ตรวจสอบเบิ้ง
เอาตรวจความเรียบร้อย
ให้นะ อ่ะตรวจบานนี่ส่งการบ้านคุณครู เอาเบิ้งคุณครูเลขคณิตคิดในใจ คิดตกบ่
บ่เป็นหนังดอกได้แล้วละบาดนี้
ได้แล้วได้
น่ะ
ถึกแล้วถึกแล้ว
แล้วพี่น้อง
ถึกแล้ว
ถือแท้แน่นอน
ฉันซื้ออยู่ได้นี่เม็ดเมือดก็มีโอกาสถือจะเห็นนี่แหละแต่ว่ามันไม่ได้เคยเรียนให้มันบ่ถือไหม
จ้ะ มันบ่ค่อยออกตัวเด่น
จับคูณเรียนให้จังซี่แต่ว่าตัวนี้มันถืออยู่
ครับ
เลข
เรียนตัวนี้มันถืออยู่แตะเก่าน่ะ
เด่น เลขวิ่ง
แม่น
เลขวิ่งบ่พลาดค่ะพี่น้อง มันหยังคัดติดต่อผู้ใดยากจ้า มากินข้าวโยสั้นเคี้ยวข้าวบ่ข้าวคุณกินข้าวสวยบ่ คุณอนุคิด
แล้วนี่ก็มากขึ้นตัว58
สำหรับผู้ที่เขาไปเบื้องน้องเบลกับเพจเฮฮาพารวยแล้วครับเพจเฮฮาพารวยเด้อครับ
คุณอะไรเนี่ยคุณนิดาโอแมนบ่แมน
บ่าย 3:30นะครับ
ชอบมากติดต่อยากค่ะวสัน ติดต่อคุณยายบ่จ้ายาก
โอ้ยแต่ว่าจะว่าติดต่อยากผมมาอยู่นี่นี่เรื่องที่6ผมก็เห็นเล่านี่ ท่านเดินว่าไปเอาเงินไปฝากธ.ก.ส. ท่านเดินว่า ไปยังมุไปซื้อ
นนสมบูรณ์เพนว่า
นนสมบูรณ์
อยู่นครปฐม
ไปเรียนน้ำเอี้ย
ว่ามันเกี้ยวเขาขึ้นกินเขาสวย เอามาเบิงล็อกคุณยายเนาะค่ะงวันนี้คุณยายว่าบ่พลิกแท้ว่าสั่นบ่พลิกล็อกบ่เสะเดือดดอกว่าสั่น
มันจะเดือดดอกบานนี้ถือเลย
อืม
สู้ได้สู้ได้
ฮะ ได้ปะตอง เทือกยังล่ะตา
เอาคือมันแท้
ซีดเบ็ด
โอ้ปลาเลี้ยงไว้แล้วเนาะสั่น
โอ้บ่
เนี่ยมาเรียนนั่นนี่แหละ
อ้าวไปยังตาสี
เนี่ยมาหาตาลมาใส่นี่ก็เลยมา
โอ้ยมาหาเสี้ยนล็อกเสดือดเล่านี่แหละ
โอ้ยคักอยู่หรือไม่ยายไหม
คักนี่แหละ
คันบ่ถึงวันนี้สิเศร้าเฮ็ดเลขดอก
นั่นพี่น้อง
เอากันแล้วเด้อพี่น้องเรากันคักแล้วว่านี่
เอาบาทนี่เราท่าแล้วบาทนี่
คันบ่ถึงเลขวันนี้สิเศร้าเฮ็ดเลขเลย
สีเศร้าเฮ็ดเลขสีเศร้าซื้อ
เศร้าได้บ่บุ
ซื้อได้อยู่
แต่ว่าสิบ่เฮ็ด
สิเฮ็ดให้เจ้าของซื้อ
บาทนี่พี่น้องมันรุ่นมาภาวนาขอให้ถือก เฮาค่อยสิได้
ถึกถึกถึกวันนี้ถึก
คือเบิ่งได้เลยเกิดอะไรมันใจเกิดอะไรเพื่อหลายแต่เว้ย
นี่ละ บ่อยากให้ซี่บอกเถอะ
ปล่อยว่ามีสินั่นแล้วกันปานนี้แล้ว
ซี่บอกยามไหนมัน
ใจออกแล้ว
บ่ถือตัวซี่แหม
ว่าจังไหนของคุณตา
ผมอยากได้ว่ายังเก่งกับจักสองคู่นะไข่นี่ เป็นแถวอยู่ ว่ามีทุนหรอกกันผู้มีทุน
โอ้มีทุนนั่นวะ
โอ้บ่มีทุนดอกเปี้ย
ได้หลายไข่
เออ
เอาเป็นรักเก้าก็ได้
เอามักลัก
แห้งคือกันรักเก้าน่ะ
อืม
เก้าก็เทียที่ไปดึงคู่ใส่กับสิบผุนตัว
มันมาถือจักเทียแล้วกัน
เก้า
เอาคุณยายบาทนี้โชว์ตัวเลขให้
เป็นจังซั่น
FC เพิ่นเบิ่งในบาทนี่
อืม
มา โอ้ ตาสีไม่เห็นกัน
เออ
ตาไล่ว่าสั่นว่าโอ้รุ่นนี้บ่สู้ว่าสั่นแล้วว่า
เมือง
นี่พี่น้อง
เมืองตะ เมืองตะวังหันเนี่ยฮะ
โอ้ยลม
อันนั้นทั่วเจ้าของเนาะบัดอันนั้นก็คักกัน สวดมาตั้งแต่3 เดือนกลางพรรษา
เอาลม
บัดมาออกขอกรรมใส่เบิ่งวังหัน
ตัวเราเด่นให้แล้ววงกลมให้อยู่ดอกค่ะคุณผู้ชม
อืม
เอาบ่อ่านดอกให้พี่
แคปหน้าจอไว้แต่เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อว่าสามารถสิอ่านได้ดอกย่านตาไล่พี่น้อง เนี่ย แต่ว่าเรามั่นใจที่สุดเลยงวดนี้
เราว่าขันบ่ออกงวดนี้สิเศร้าเฮ็ด
สิเศร้าเฮ็ดแต่ว่าสิบ่เศร้าซื้อ
สิซื้อคือเก่า
สิซื้อคือเก่า
แต่ว่าอย่างสิเศร้าเฮ็ดคันเศร้าเฮ็ดสิเอาเลขใส่มาซื้อวันนี้คุณยาย
เอาเฮ็ดเอาเอง
สิเศร้าเฮ็ดให้หมู่
สิเศร้าเฮ็ดให้หมู่
โอ้พี่น้อง
โอ้ยเถือกเด้อพี่น้องเด้อเราสิเศร้าเฮ็ด เข้าอยู่ดอกงวดนี้ เข้าแท้
อันตัวนี้72เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวเขียนไม่เอาปากกาแดงเขียนมันเขียนผิดก็เลยได้ซ้ำ แต่เก่ามันมักตัวตกตัวเฮ้าอัน
โอ้
นี้ตัว
ยก็จังซั่นแล้วอันนั้น89กับ64น่ะ
จ้า
มันมีอยู่ในรอกอยู่เป็นไปตัดเป็นหยังคือบ่เห็นสันนี่อยู่
เลยออกแล้วตบมือเพียบ้านเจ้าของเอา
วันสุดท้ายไม่ได้เอา
เย้เจ๊
มันมาเบิ่ง
โอ้ยเฮ็ดน้ำหมู่พุ่นแล้ว
ดึงบินลงมาบ่มีซ้ำ
เขาหัวควรว่าสันลูกหลานนี่โนนสมบูรณ์ ได้เที่ยวตัว ได้เที่ยวหนองคาย เบิ่งอันนี้ละ
ว่า
บ่มีเซียว
มีเสี่ยวเลย
เรื่องของใคร
โอ้
เพราะว่าเซียวมักเลขคือกัน
ติดต่อมา
เสี่ยวมักเรียก อัน
แล้วโทรมาบ่
เรียกว่าถือโทรมาแล้วโทรมาซุมื้อ
จ้า
พี่
เมื่อวานโทรมาส่งเกียร์อยู่
เอาเบิ่งบ่เนาะเสี่ยวแม่ อัน <laughs> แม่ไหมนี่ ผู้ใดเนาะคอมเมนต์มาหน่อยครับ
คือว่าจังลืมซื้อ
เฮ้อเซียวลืมซื้อเซียวค่ะพี่น้องค่ะเซียวแม่ไหมยังเบิ่งอยู่ตอนนี้
เราบอกอยู่ นอนห่มผ้าห่มมันเดินสิถวายว่าซั่น
โอ้ เอา คันบ่ได้ก็บ่ได้น้ำกัน
แม่น
เอานี่คุณผู้ชมเด้อ บ่สามารถสิอ่านให้ฟังได้ดอกให้แคปเอาค่ะ
แคปเลยนะครับ
มักคู่ใดเอาคู่นั้นละเจ๊
ครับ
แม่นมักคู่ใดเอา
เอาไปเบิ้ง
ไปโซ
คู่นั่น
เอาไปเบิ้งพี่น้อง
กมันได้ซุมื้อนี้
ค่ะ
แต่ว่าก็น้อยเที่ยยดอกที่เราสิพลาดนะครับ
ห้องกระพาดนี่ที่น้อยใหญ่
โอ้ย ของตาพาดนี่แล้ว
เอาแคปเด้อครับคุณบุภาครับ
ปีนี้แม่นว่าปี 65นี่
ปีนี้พลาดสองเทีย การปีใหม่มานี่หัวสองเทียน่ะเมื่อวานนี่ล่ะ
จ้ะ
ครับ
แม่นอีหลีบังเอิญพี่น้องเอ้ย YouTube มาไทย พลาด จ้อยงวดนี้คุณยายมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจมั่นใจ มั่นใจหลายสู้ได้
สู้ได้ฟังเอารถเด้อ
เพราะว่ามันพลาดแล้ว งวดนี้ทุ่มเลย อุ้ยเอาใส่มาทุ่มเนาะบาทนี่
เมื่อดิ <laughs> เมื่อเดี๋ยวนี้อยู่นี่
รวมแล้วมีจักตัว
เริ่มแล้วมี
26ตัว
26 20 26
26
26คู่นะครับ
ขั้นสั้นก็เอาตัวเด่นเราไปจับคู่ก็ได้เราเด่น3กับ8นี่ค่ะคุณผู้ชมเด่น3กับ8เด้อตัวเลขคุณยาย
ครับ
เราว่าเลขเด่นนี่บ่ค่อยพลาดดอกสั้น ไปหาจับคู่เอา เลขมา3กับ8แล้วว่าบัดนี้
งามปันยังงวดนี่
จะกอดข้อกันมาพร้อมพุ่นตอน
แม่นอยู่เรียกงามอยู่เรียกเนี่ย ผมมาเรียกงามอยู่
งามแต่ว่าคันสิให้มัก บ่ออกตัวมักจากเทือติแม่
บ่ออกตัวมากแค่เที่ยไหม
กันเลย
เสมอ เลยเสมอเลย
จ้ะ
พี่กายนี่ออกตัวมากอยู่มักสองตัว
แอดอ่านหน่อยครับมองไม่ชัด ก้ามบาทนี่ อ่ะจดตามเด้อค่ะบาทนี่ ลังคนเพิ่นกับบ่เห็นดิอยู่ในไลฟ์สดนี่ สัญญาณดีบ่จ้า
มันจะเขียนหรอบ่
เพิ่นนั่นบ่เห็น
เห็นบ่ทางเพจเห็นบ่ครับเพจเฮฮาพาม่วน
ชัดบ่จ้าชัดบ่
เฮฮาพารวย
แคบบ่เป็นลังคนเพิ่นก็แคบบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยวได้ตั้งกล้องเฮ็ดคลิปสั่นเล่าก่อน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
เตรียมค่ะเตรียมปากกากระดาษ เดี๋ยวแถวแรกแอดสีอ่านให้ฟังซาซา3 2เดี๋ยวเอาตัวเด่นก้อนค่ะเอาตัวเด่นก้อนลืม <laughs> เด่นนะคะเด่น3กับ8
ถ้าเบิ่งจะไม่เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เด่น3กับ8จับคู่3 2 3 7 3 8 3 1
โอ้ตายกล้อง
5 8
ขอโทษด้วยพี่น้อง
8 5 8 1 8 7 8 2 0 4 4 8 4 0 4 6 4 1 1 4 9 6 6 9 9 4 9 8 9 1 7 3 7 2 1 5 7 4 1 6 7 6
ครบ
ครบแล้วค่ะ ท่านหมอ บาทนี้วงกลมเด่นค่ะพี่น้อง ตัวเน้นตัวเน้นตัวเด่น เด่นมี04 40 46 14 94 73 15 74นี่คือตัวเด่น แล้ววงกลมเด่นให้เรียบร้อย แต่ว่า เราเด่น4ดิแต่ว่า วิ่งให้วิ่งเด่น3กับ8
เอามันก็สิไปเข้ากันนะเด้
ที่บาทนี้บาทมาวงซุ่มแล้ววงกลมเด่นติด4 ตลอด
สี่ เออ
แม่
84 84 แล้ววง
จะ 84บ่วง
ไปเข้า73อยู่นั่น
ก็มี04 40 46 14 94จังสิ74จังสิ
อืม
ตัวเด่น ตัวเน้นเด้น่ะ
อืม
แต่ว่าตัวเด่นพันเด่น3กับ8เอา
มัน
ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง
สิบ่เป็น 73ไปจังซั่นบ่
จาก73แล้วก็วงกลมเด่นอยู่
เราก็วงกลมให้ซื้อแต่ว่าสำหรับเราเรียนเสมอ
83 ไปจังซั่น
แล้ว
สำหรับคุณแม่ไหมนะครับเราเรียนเสมอ
โอ้ปวดแขนแล้วพี่น้อง
โอ้ย ไอแล้วฮะนี่
จ้า ท่านบอกค่ะคุณ บรรพตบอก คุณบรรพต ท่านอยู่เนาะจ้าเนาะ
ยาก็ยั่งไว้ได้
งวดที่ผ่านมาหาทั้งวันจนลมใส่เลย
ยังอยู่ตัวตา
ผม
แล้วไปใส่ละอยู่นี่ฮะนี่
จักย่างไปทางไหนก็ว่าถึงเอายาแล้วจะจุด
โอ้ ตาสีถือกหวยบ่ว่างหัน
โอ้ยบ่ซื้อจักบาท
แล้วว่าเราจุดธูปไปที่
เบิ่งด้วยย่ามน้ำสุงวดอันบ่เข้าบัดบ่ซื้อเข้าแหม
เออ
978อันนั้นอัน
นั่น
ลูกผมมันไต่สวดมนต์มาตั้งแต่3 เดือนแล้วเขาก็มาไต่อัน ออกพรรษาเดือนที่2เที่ยงอีกแม่นบ่
จ้า
เบิ่งก็บัดออกมาออกเจ้าของบ่ซื้อนี่บัดนี้
ขันบ่ซื้อมันออกตัว
บ่ซื้อออก จังดวงดอกเลยอันนั้นไม่งวดนี่
มัน จ้า มันให้ได้ห้อง
ครับบ่เสียจักบาทได้พร้อมงวดนี้แล้วก็บ่
นะสำหรับแนวทางตัวเลขเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็จะขออนุญาตลงเวทีเลยนะครับเจอกันคลิปหน้า นะครับคุณแม่แล้วก็ให้คักให้แน่ละ26 ชุด26 คู่แม่นบ่
แม่น
เหลืออีก4 คู่สิพ่อ30แต่ว่าเรา
คันงวดนี้บ่ถือก
มั่นใจคักอยู่ดอกว่าซั่น
เศร้าเฮ็ด
เศร้าเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดให้แต่เจ้าของ
ในแต่เจ้าของบ่ลง YouTube ว่าซั่น
บ่ลง YouTube
ว้ายพี่น้องเอ้ยให้ถือเด้อบ้านนี่ครับบ่ถือ
มันสิบ่ได้น้ำเหล้าอีกนิด
สิบ่ได้นำเล่าอีก สาธุสาธุให้ถือเด้อพี่น้องเด้ออ้าว สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องครับ
กินน้ำ แซ่บ